สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมเดินอยู่บริเวณสกายวอล์กช่องนนทรี เขาก็มีการ ตกแต่งนะครับ เนื่องในวันคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่ โอ้โหนี่ก็เป็นอะไรเนี่ย ปีศาจนะ ปีศาจ มือเหมือนมีเป็นแบบเจ้าตั๊กแตนนะครับ โปรโมทภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูบรรยากาศสวนคลองช่องนนทรีในยามค่ำคืน ตอนนี้เขามีการประดับไฟนะครับ ผมมาถ่ายคลิปนะครับ ก่อนที่จะมีการ เปิดให้ประชาชนได้ใช้พื้นที่อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ คืออีกหนึ่งวันนะ ก็จะตรงกับวันคริสต์มาสเลย ตอนนี้ก็ก็มีการตกแต่งประดับไฟเข้ามาดูด้วยกันนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ผมก็เห็นยังมีคนงานนะครับ ก่อสร้างอยู่ คืนนี้เข้าไปดึกนะครับ ผมเข้าไปประมาณสามทุ่มกว่า เขาก็จัดให้มีนิทรรศการนะครับ ก็มีภาพก่อสร้างแล้วก็การปรับปรุง คลองช่องนนทรีตั้งแต่ก่อสร้างแล้วก็หลังก่อสร้างนะครับ จะเป็นเช่นไรบ้าง จากการก่อสร้างก็จะมีตั้งแต่ถนนสุริวงศ์นะครับ ตามคลองช่องนนทรีจนไปถึงแถวพระรามสามเลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง ที่สอง ก็คือตั้งแต่จุดตัด นราธิวาสราชนครินทร์กับถนนสาทรนะครับ มาจนถึงนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ดประมาณสองร้อยเมตร ตอนนี้เขาเปิดนิทรรศการแนวคิดการฟื้นฟูคลอง ลานตรงนี้ลานที่ผมเดินอยู่เนี่ย ในช่วง คริสต์มาส แล้วก็เริ่มต้นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ทางกรุงเทพมหานครถือโอกาสนี้นะครับนำร่องนะเปิดพื้นที่บางส่วนของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรี ก็มีการจัดแสดงนิทรรศการบริเวณสวนและลานกิจกรรม ภายในพื้นที่นะครับ ก็จัด นิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวการฟื้นฟูคลอง ประโยชน์ของคลอง แล้วก็แสดงภาพจำลอง เดินเข้าไปนี่ก็จะเห็นนะก็จะมีภาพไว้ ว่าก่อสร้างเป็นยังไงแล้วเสร็จจะเป็นอย่างไรบ้าง รวมทั้งมีการแสดงดนตรีแล้วก็จัดแสงสี สร้างบรรยากาศของเทศกาลเฉลิมฉลองนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ก็จะเริ่มเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ประมาณสี่บ่ายสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ และจัดต่อเนื่องจนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า จัดยาวข้ามปีกันเลย ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนที่เปิดเป็นบางส่วนของโครงการทั้งหมด และนิทรรศการเปิดเฉพาะช่วงเทศกาลนี้นะครับ ก่อนที่จะปิดบางส่วนเพื่อดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติม ทั้งในส่วนของระบบบำบัดน้ำในคลอง และก็สกายวอล์กเชื่อมต่อรถไฟฟ้าที่เปิดให้บริการทางเชื่อม ได้เต็มรูปแบบนะครับในปลายเดือนมกราปีหน้า ทางเชื่อมก็จะเสร็จนะครับ ประมาณ ปีหน้านะครับจะเสร็จ เราก็มาดูบรรยากาศในสวนนะครับ ก็มีการตกแต่ง ไฟนะครับต่างๆ แล้วก็เข้ามาถ่ายภาพถ่ายรูป เดินชมบรรยากาศยามค่ำคืนได้นะครับ ก็มีการ ทำ ประดับไฟนะครับ เหมือนอยู่ในสวนเลยนะ มีกวางด้วยนะครับ มีกวางมีเก้ง น่าจะไป ไว้ตรงนู้นบ้างนะ ตรงสวนป่าเบญจกิตินะครับ ตรงนั้นป่าใหญ่เลย ผมไม่เห็นกวางเลยนะ ไม่เห็นกวางเลยครับ เห็นแต่ลูกอ๊อดนะ ลูกอ๊อดว่ายน้ำอยู่ ก็ลองเดินดูนะครับ ตามกันมานะ เดี๋ยวดูทั่วๆเลยนะครับ เขาจัดไฟไว้จนถึงสกายวอล์กเลย ในส่วนสกายวอล์กก็คงเปิดปีหน้านะครับ แบบเต็มรูปแบบนะ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปได้นิดหน่อยนะครับ ขึ้นไปถ่ายภาพได้นิดหน่อย เพราะว่าบางส่วนเขาก็กำลังมีการก่อสร้างอยู่ โครงการนี้เป็นการปรับปรุงบริหารจัดการน้ำ แล้วก็เป็นการพัฒนาพื้นที่สวนสาธารณะ ลดน้ำเน่าเสีย และการระบายน้ำในย่าน ธุรกิจเมือง สวนคลองช่องนนทรีขณะนี้คืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การก่อสร้างช่วงนี้นะครับ ก็เป็นเฟสที่สอง ก็เป็นช่วงจุดตัดถนนสาทร กับถนนนราธิวาสนะครับ จนไปถึงซอยนราธิวาสซอยเจ็ด ขณะนี้ก็เหลือเพียงการตกแต่งแล้วก็วางระบบ อีกเล็กน้อย สวนคลองช่องนนทรีเป็นคลองต้นแบบแห่งแรกนะครับที่แยกน้ำดีและน้ำเสียออกจากกันเลย คลองอื่นนี่ยังไม่มีนะครับยังมีน้ำเสียกับน้ำดีปนกันอยู่ในคลองเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็นคลองช่องนนทรีเนี่ยเขาจะแยกน้ำดีน้ำฝนเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนน้ำเสีย ก็จะเป็นท่อนะครับอยู่ใต้คลอง คือแยกออกจากกัน ตรงนี้นะครับเป็นส่วนสกายวอล์กนะที่สามารถจะไปเชื่อมต่อ นะครับกับ รถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ บี อาร์ ที ได้ นะครับด้านนู้นนะแต่ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับในส่วนของตรงปลายเลยนะครับประมาณแถวๆทางเข้าออกของ บี อาร์ ที ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับมีการ เชื่อมเชื่อมออกๆอะไรอยู่ตรงนั้นนะ น้ำเสียนะครับที่ถูกบำบัดจากโรงงานควบคุมคุณภาพน้ำ ช่องนนทรี ให้เป็นน้ำดีทุกวันนี้ก็ปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร ต่อวันนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับเขาก็จะมีแนวคิด ทำให้น้ำที่บำบัดจากโรงบำบัดน้ำช่องนนทรีเนี่ย ทำท่อลำเลียงน้ำดีเนี่ยให้กลับมาที่คลองช่องนนทรี เพราะว่าคลองช่องนนทรีเนี่ยก็จะเชื่อมไปที่คลองสาทรนะครับไปสวนลุมสวนลุมก็ตอนนี้น้ำก็เป็นเหมือนน้ำไม่ได้ระบายครับเป็นน้ำตายนะ ก็ไประบายที่สวนลุมไปคลองต้นสนได้ไปคลองไผ่สิงโต ก็ทำให้น้ำในคลองเหล่านี้ ก็จะดีขึ้นไปด้วย ก็มีการทำงานอยู่นะครับ มีการ เชื่อมอยู่บริเวณแถวทางเข้าออก บี อาร์ ที ตรงนี้ก็เชื่อมต่อกับ บี อาร์ ที แล้วก็รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีช่องนนทรีได้ สำหรับท่านที่มาคลองช่องนนทรีนะครับ ก็สามารถจะแวะถ่ายรูปที่ สกายวอล์กช่องนนทรีนะครับ ก็มีการตกแต่ง ในช่วง วันคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ ก็ขึ้นมาถ่ายภาพถ่ายรูปได้นะครับ ทั้งสองจุดเลยสกายวอล์กช่องนนทรีนะครับ ก็มีการปรับปรุงเสร็จไปไม่นานนะนะครับ เสร็จไปไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เขามีการปรับปรุงปรับโฉมใหม่ ก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับ ที่ มีภาพไปทั่วโลกเลย ตามภาพยนตร์ต่างประเทศหรือว่าใน มิวสิกวิดีโอของไทยนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ที่บ่งบอกว่า ตรงนี้คือกรุงเทพ ก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะครับ สวนสาธารณะคลองช่องนนทรี ไปเที่ยวกันได้นะครับตอนนี้เขาเปิดให้เขาชม ก็เปิดอย่างเป็นทางการก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เที่ยวแล้วก็แวะถ่ายรูปกันได้ เจ้าปีศาจตัวนี้น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
แฮ่ แกต้องตาย